อิทธินาคิน ภาคที่3นาคาอหังการ ตอน เยือนพนาอมรบดี นรนินยืนมองดูลายเส้น ที่ขีดเขียนอยู่บนแผ่นหนัง บ่งบอกถึงเขตแดนของ สิตรคันธรมหาทวีป มันถูกคลี่วางอยู่บนแผ่นหิน โดยมีชายหนุ่มอีกคนยืนอยู่ใกล้ๆทั้งสองกำลังมองหาเส้นทาง เคลื่อนย้ายผู้คนที่เร็วที่สุด สีหน้าของทั้งสอง ล้วนปรากฏแวววิตกกังวล และเต็มไปด้วยความตรึงเครียด ขณะที่พลศึกทั้งหลายกำลังแยกย้าย ช่วยพวกชาวเมืองขนสิ่งของจำเป็น ขึ้นบรรทุกบนยานลำเลียง เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางการศึกเพิ่มความรุนแรง และแผ่ขยายจนยากจะควบคุม คงเหลือเพียงหนทางเดียวเวชา เราต้องนำพาผู้คน ล่าถอยกลับเข้าไปตั้งมั่น ที่มหาธานีแห่งสสิกันทราเพียงสถานเดียว โดยอาศัยปัญจนาวีระ มหานทีทั้งห้า และสิปัตตรสิงขร เป็นเขตขันพรมแดน เมื่อพื้นที่น้อยลง การปกปักรักษาเขตคาม จะทำได้สำฤทธิ์ผลมากขึ้น นรนินมองไม่เห็นทางอื่น เขาเงยหน้ามากล่าว กับชายหนุ่มนามเวชาที่ยืนอยู่ใกล้ๆข้าก็ไม่เห็นทางใดอีกเช่นกัน หวังเพียงว่า หัวเมืองอีก3แห่ง จะสามารถยกย้ายผู้คนได้ทัน เวชาเอ่ยขึ้น เรื่องนั้นข้าเองก็ยังไม่แน่ใจ เหตุการณ์เร่งด่วนฉับพลัน แต่ข้าเชื่อว่าหัวเมืองทางทักษิณและบุรพา คงไม่มีปัญหาใด จะห่วงก็แต่ทางอุดรเท่านั้น ที่หนทางค่อนข้างไกล ข้าไม่แน่ใจว่า พวกเขาจะอพยพมาทันหรือไม่ นรนินกล่าว ด้วยสีหน้าแววตาที่เคร่งเครียด ถ้าเช่นนั้น ข้าจะไปเร่งการขนย้ายให้เร็วขึ้น จะได้เคลื่อนพลไปช่วย ทางหัวเมืองตอนเหนืออีกแรง เวชาเสนอความเห็น นรนินพยักหน้ารับ แต่ในทันใดนั้น ก็มีเสียงอื้ออึงขึ้น พร้อมด้วยเปลวแสงสว่างเจิดจ้า ดุจสายวิชุ ที่กรีดกรายอยู่กลางเวหากว้าง ชนชาวหัวเมือง ต่างพากันตื่นตระหนก เด็กเล็กอิสตรี พากันกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว นรนินกับเวชาพากันสลายร่าง ไปปรากฏบนเนินดินสูงในทิศทางนั้น ทั้งสองมองลงไปที่ท้องทุ่งกว้าง ตรงเชิงลาดเนินด้านล่าง สายลมรุนแรงพัดกันโชกไม่หยุดยั้ง ฝุ่นผงคละคลุ้ง ฟุ้งกระจายไปทั่ว ใบไม้ใบหญ้าปลิวกระจาย ไม่นานร่างของชาวสัตยาทั้งชายหญิง จำนวน10 คนก็ปรากฏขึ้น บนยอดเนินใกล้กับนรนินและเวชา พวกพูดไล่ล่า พลศึกฝ่ายเทพเข้ามา ที่ชายขอบมหาเวทพิทักษ์แดน หากเราไม่ยื่นมือเข้าช่วย ทวยเทพเหล่านั้นคงต้องสูญสิ้น ชายชาวสัตยาคนหนึ่งบอกกล่าว นรนินรับฟังจนนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ พาผู้คนจากไปทันที ไม่ต้องสนใจทรัพย์สินข้าวของเร็วเข้า ตอนนี้ต้องให้พวกเขา เอาชีวิตรอดก่อนรีบไป นรนินหันมาร้องบอก เวชาแม้ยังดูสับสน แต่ก็รีบกระทำตาม รีบพาผู้คนออกเดินทาง ท่ามกลางเสียงครืนครัน จากการประลองฤทธิ์ที่รุนแรงขึ้นทุกขณะ เปิดกำแพงเวทพิทักษ์แดน นรนินร้องบอกไป ชาวสัตยาผู้นั้นก็พยักหน้ารับทราบ เขาหันไปมองดูพวกที่เหลือ ซึ่งพากันยื่นมือขวาออกไปเบื้องหน้า มีประกายแสงสว่างวาบขึ้น เหล่าเทพที่บอบช้ำ พากันล่าถอยข้ามเขตแดนมา ตามด้วยร่างอันใหญ่โต ดุจบรรพตคีรีที่มีชีวิต ของเหล่ากายิรภูตา ทยอยปรากฏขึ้นอยู่ห่างออกไป พวกนั้นมีจำนวนนับพัน ติดตามด้วยพลศึกอสุระ และภูตอีกจำนวนมาก ทั้งหมดพากันส่งเสียงโห่ร้อง ดังกึกก้องคึกคะนอง พร้อมแววตาที่หื่นกระหาย ปิดกำแพงเวทเร็วเข้า ขุนศึกเทพคนหนึ่ง รีบหันมาตะโกนบอก แต่ชาวสัตยากลับเคลื่อนกายไป ปรากฏประจันกับเหล่ากองทัพภูต ที่กำลังฮึกเหิมนั้น พวกเขาพากันทรุดกายลง วางมือซ้ายสัมผัสที่แผ่นพื้น ข้าแต่แม่ธรณี ผู้เป็นทั้งที่มาและที่ไป ขอจงปลดปล่อยพลัง อันเรืองโรจน์แห่งท่านณบัดนี้ เสียงของชาวสัตยา ดังกระหึ่มขึ้นพร้อมกัน พอสิ้นสุดองค์การศักดิ์สิทธิ์ แผ่นดินทั้งผืนก็สะเทือนเลื่อนลั่น ปรากฏรอยแตกเป็นทางยาวขวางกั้น เหล่าพลศึกภูตและอสุรทั้งหมดไว้ ไม่นานก็ปรากฏเปลวเพลิง พุ่งขึ้นมาจากรอยแตกของผืนดิน จนฮือโหมดุจดังธารเพลิง ที่แผ่กว้างเป็นแนวยาว ก่อนจะปรากฏร่างอันใหญ่โต เคลื่อนไหวอยู่ภายในเปลวเพลิงนั้น อัคคีอัยรา นรนินเรียกขึ้นด้วยสุดคาดคิด แม้เหล่าพลศึกเทพเอง ก็คล้ายจะฉงนสุดอย่างคาด ทั้งหมดล้วนอยู่ในสภาพที่ยับเยิน เปลวรังสีเทพจึงเศร้าหมองหมดสิ้น พากันล่าถอยขึ้นมาบนลาดเนิน ขณะที่ชาวสัตยาทั้ง10ยังคงยืนนิ่ง สีหน้าแววตาสงบงัน อยู่ในสมาบัติอันแก่กล้า ฝูงอัคคีอัยราจำนวนนับพันเชือก พากันเคลื่อนเข้าปะทะ กับร่างอันใหญ่โตของเหล่ากายีระ ทั้งบทขยี้แผดเผา บรรดาไพร่พลของภูต และอสุรอย่างรุนแรง ขณะที่เหล่าภูตก็ไม่ยอมลดละ กายีระภูตาร่างใหญ่ทั้งหมด ล้วนฟาดฟันอาวุธ และทุ่มเทพละกำลังอันกล้าแข็ง เข้าปะทะหักหานกับฝูงอัยรา และเห็นร่างพลศึกภูตและอสุระที่เข้าใกล้ ล้วนถูกเปลวไฟแผดเผามอดไหม้ จนพวกนั้นไม่สามารถเข้าถึง ร่างของอัคคีอัยราทั้งฝูงนั้น จึงได้แต่ใช้อาวุธซัดและยิงกระหน่ำโจมตี แต่คล้ายจะไม่อาจหยุดยั้ง ความดุร้ายของอัยราร่างยักษ์เหล่านั้นลงได้ ไม่ช้าการศึกก็เริ่มปรากฏผล เมื่อกองทัพภูตไม่อาจทนทาน เปลวเพลิงอันแรงกล้า และการบุกตะบึงอย่างไม่กลัวเกรง ของเหล่าอัคคีอัยรา จึงพากันล่าถอยกลับไปจนหมดสิ้น เหล่าอัยราที่ชนะศึก ก็พากันร้องคำรามเสียงกึกก้อง ก่อนจะเลือนหายไป พร้อมกับเปลวเพลิงทั้งหมดนั้น กำแพงเวทมนตรา ในทิศนี้สูญสิ้นแล้ว พวกเราต้องรีบถอนกลับสสิกันทรามหาธานีเช่นกัน ชายชาวสัตยาคนเดิม ปรากฏกายมาบอกกล่าว นรนินก็พยักหน้ายอมรับ คุณแห่งท่านผู้ทรงศีลทั้งหลายในครั้งนี้ เหล่าข้าผู้น้อยจะไม่ขอลืมเลือนตลอดไป ขออำลา ขุนศึกเทพคนเดิมหันไปกล่าวกับชาวสัตยา ก่อนจะสลายร่างจากไปโดยพร้อมเพรียง ในมหาปราสาทแห่งสสิกันทรา ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ล้วนมารอคอยอยู่พร้อมหน้า มีแม่ทัพใหญ่นรนิน กับเวชาแห่งปัจจิม และผู้นำหัวเมืองอีก3แห่งคือ ปวารีแห่งอุดร สยากรแห่งทักษิณ และมันทราแห่งบูรพา บานประตูถูกเลื่อนเปิดออก พิชยันก้าวเดินเข้ามาพร้อมกับเมธา ทั้งหมดที่อยู่ในห้อง จึงพากันหันไปทำความเคารพ ตามสบายเถิด ตอนนี้มิใช่เวลาแห่งพิธีการใดๆวิบัติภัยรออยู่เบื้องหน้า พวกเราล้วนเสมอเท่าเทียมกันทั้งสิ้น พิชยันกล่าวเสียงกร้าว แล้วก้าวเข้าไปนั่งบนบัลลังก์ใหญ่ของตน เมธาเดินไปหยุดยืนอยู่ที่ช่องหน้าต่าง สองมือไพล่หลัง สายตามองทอดออกไปอย่างไร้จุดหมาย การอพยพขนย้ายผู้คนเป็นอย่างไร ยังมีผู้ใดตกค้างอยู่ภายนอกสสิกันทราหรือไม่ เสียงพิชยันเอ่ยถามขึ้น ชนชาวส่วนใหญ่ล้วนได้รับการนำพา มาอยู่ในเขตเวทพิทักษ์แดน ของสสิกันทราหมดสิ้น คงมีเพียงชาวป่าชาวดอยอีกบางส่วน ข้าน้อยได้ส่งทหารออกไปค้นหาแล้ว นรนินเป็นคนเอ่ยตอบ พิชยันนิ่งรับฟัง แต่แววตามีความพึงพอใจ เขาปลายตาดูเจ้าหัวเมืองทั้งสี่นั้น พวกท่านทำงานได้รวดเร็วมาก ความปลอดภัยของชนชาวทั้งหลาย ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้นำเช่นพวกเรา ขอบคุณจริงๆ พิชยันกล่าวด้วยแววตาเปี่ยมสำนึก เวชาค่อยก้าวออกมา พวกเรามิบังอาจรับความดีความชอบใด ทั้งหมดล้วนเป็นหน้าที่ ชนชาวทั้งหลายในสี่หัวเมือง ล้วนสำนึกซาบซึ้งในความการุณ ขององค์ท่านพิชยันอย่างเปี่ยมล้น เวชากล่าว พิชยันฟังแล้วพลางทอดถอนใจออกมา ข้าได้หารือกับท่านเมธาจารย์แล้ว การศึกนับแต่นี้ไป มีแต่จะรุนแรงยิ่งขึ้น เราก็ยังไม่รู้ว่า จะสามารถปกป้องคุ้มครอง บรรดาชนชาวสสิกันทรา ไปได้อีกนานเพียงใด พิชยันยอมรับตามตรง แววตาเขาเปลี่ยนเป็นวิตกกังวล ทำให้ทุกคนในห้อง พลอยรู้สึกทดท้อตามไป ข้าน้อยไม่สนใจ การศึกจะร้ายแรงเพียงใด ขอเพียงข้าน้อยยังมีชีวิตอยู่ จะไม่ยอมให้ผู้ใดรุกรานสสิกันทราของพวกเราแม้สักน้อยหนึ่ง นรนินกล่าวด้วยน้ำเสียงอันห้าวหาญ พิชยันปลายตามองดูทุกคน เวชาก็เช่นกัน เมื่อเห็นว่าทุกคนยังลังเล จึงก้าวออกมายืนข้างนรนิน ข้าน้อยคนหนึ่งขออาสาสู้ศึก จนโลหิตหยาดสุดท้าย ร่วมกับท่านแม่ทัพ เวชากล่าวเสียงหนักแน่น มันทาพลางทอดถอนใจออกมา เขาหันไปทางสหายอีกสองหัวเมือง ตอนนี้ไม่ใช่เวลา แห่งการสับสนลังเลใดๆ พวกเราไม่มีทางเลือกใดเหลืออยู่ นอกจากลุกขึ้นสู้เท่านั้น มันทาขุนศึกร่างใหญ่กล่าว ขุนศึกหญิงสวรีแห่งอุดรพยักหน้ารับทันที มันทากล่าวถูกต้อง ความจริงแล้ว นับแต่เหล่าเทพทอดทิ้งพวกเรา ให้ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว พวกเราก็ต้องต่อสู้ตามลำพังอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรจะเลวร้ายไปกว่านี้อีก สวารีเปรยขึ้น แม้น้ำเสียงจะทอดอะไรอยู่บ้าง แต่แววตากลับเด็ดเดี่ยว ข้าไม่ประสงค์จะฝากความหวัง ไว้กับผู้ใดอีกต่อไป ยิ่งบรรดาทวยเทพทั้งหลาย พวกเขาล้วนมองพวกเรา เป็นเพียงทาสรับใช้ที่สัตย์ซื่อ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราถูกทอดทิ้ง ในสหัสวรรษที่สอง แห่งมหายุทธที่ผ่านมา พวกเขาก็ไปจากเราเช่นกัน เพื่อเอาตัวรอด ล้วนไม่มีพวกเรา ในสายตาของพวกเขา สยากรขุนศึกหนุ่มอีกคน กล่าวด้วยแววตากับแค้น ข้ายินดี ที่ทุกท่านล้วนไตร่ตรอง ด้วยวินิจฉัยอันเที่ยงธรรม ทุกสิ่งที่พวกท่านกล่าว ล้วนเป็นความสัตย์ เราคงไม่มีหนทางอื่นอีกต่อไป นอกจากรวมตัวกัน ต่อสู้เพียงสถานเดียว พิชยันช่วยยืนกราน ในการตัดสินใจของทุกคน ทั้งหมดในห้อง ต่างก็ขานรับเป็นเสียงเดียว พิชยันค่อยหันมองไปทางเมธา ที่ยังยืนสงบนิ่งที่ข้างช่องหน้าต่าง ทั้งหมดก็ล้วนหันมองตาม เมธายังนิ่งงันอยู่เช่นนั้นอีกครู่หนึ่ง จึงค่อยหันมา พวกท่านได้เรียนรู้ จากสิ่งที่ผ่านมาในอดีต มันจะทำให้ทุกท่าน ผ่านเรื่องราวทั้งหลาย ไปด้วยความไม่ประมาท เมื่อพวกท่านรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เราในนามผู้นำของชาวสัตยา ก็ขอยืนยันกับพวกท่านว่า ชาวสัตยายังจะอยู่เคียงข้าง กับพวกท่านต่อไป ตราบเท่าที่พวกท่าน ยังดำรงคงอยู่ บนสิริจัญญาอันประเสริฐนี้ เมธากล่าวยืนยัน ทำให้ทุกคนมีสีหน้าแววตา ที่แช่มชื่นเปี่ยมกำลังขวัญขึ้นทันที พิชยันลุกขึ้นจากบัลลังก์ของตน ก้าวเดินเข้ามาหา ทั้งหมดก็ตามมาด้านหลัง พวกเราขอสัญญา จะทำตามคำชี้แนะ ของท่านเมธาจารย์ทุกประการ ขอได้โปรดเป็นสรณะที่พึ่งแก่พวกเรา และชนชาวทั้งหลาย แห่งสสิกันทราด้วยเถิด พิชยันกล่าว เมธาค่อยพยักหน้ารับ เขาเริ่มออกก้าวเดินไปที่ประตู ทุกเรื่องราวล้วนมีทางออก เรื่องการจัดวางกำลัง ป้องกันอาณาเขต ขอเชิญพวกท่านตามสะดวก คนของสัตยา จะทำหน้าที่ช่วยเหลือ ในสิ่งที่เกินกำลังของพวกท่าน เมธากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ เรื่องนั้นท่านเมธาจารย์โปรดวางใจ พิชยันตอบรับ ร่างของเพนทราและนราธิน ศิษย์ทั้งสองของเมธา พลันปรากฏตัวขึ้น ทุกคนหันไปมองทันที นราธินก้าวออกมา เรารู้แล้วนราธิน คงถึงเวลาอันสมควร ที่จะต้องไปพบ องค์อธิราชเทพอิสรินสักครั้ง เมธากล่าว แล้วหันมาทางพวกพิชยัน ขอสิริจัญญาและมหาบุญญา จงบังเกิดมีแก่ทุกท่านตลอดไป เมธากล่าวอำนวยพร แล้วพาศิษย์ทั้งสองสลายร่างจากไปทันที เมธาและสองศิษย์เอก ค่อยปรากฏกายออกมาจากอากาศว่าง ที่ชายขอบเขตแดน ของพนาแห่งอมรบดี และเห็นรังสีทิพย์ โชติช่วงรุ่งเรืองสว่างไสว ไปทั่วทั้งไพรพนาเบื้องหน้า ทั้งพฤกษา สิคริน และสายนาที ล้วนบรรเจิดเพลิดเพร้ว ไปด้วยแสงสีอันเฉิดฉาย สุดแสนจะวิจิตรการตา เมธาหันไปพยักหน้ากับเพนทรา สัตยาหนุ่มค้อมศีรษะให้แล้วก้าวออกไป ท่านเมธาจารย์แห่งนิกายสัตยา ขอน้อมพบองค์อธิราชเทพอิสริน เพนทรากล่าวไปด้วยเสียงก้องกังวาน ไม่ช้าก็ปรากฏทหารเทพจำนวนหนึ่ง ก้าวออกมาจากเขตพนาทิพย์นั้น สีหน้าแววตาของทั้งหมด ยังดูไม่ค่อยเป็นมิตรนัก พวกเจ้าชาวมนุษย์ ยังคงอหังการไม่สิ้น ทั้งที่มีบัญชาจากองค์อธิเทพผู้เป็นใหญ่ พวกเจ้ายังบังอาจรอช้าถึงเวลานี้ เอาเถิด เห็นแก่ความไม่เดียงสาของพวกเจ้า เราจะให้ผ่านเข้าไปสักครั้ง เชิญ ขุนพลเทพผู้นั้นกล่าว เพนทรายังคงสีหน้าสงบงัน เขาเพียงค้อมศีรษะให้คราหนึ่ง แล้วถอยกลับมาสมทบกับเมธา เขาก้าวไปยืนด้านหลังคู่กับนราธิน เมธายังคงอมยิ้มน้อยๆ ขณะก้าวเดินผ่านเหล่าเทพที่เปิดทางให้ พอสัมผัสถึงรังสีทิพย์แห่งพนาศักดิ์สิทธิ์ ร่างศิษย์อาจารย์ทั้งสามก็พลันสลายหายไป สัตยาทั้งสามได้มาปรากฏขึ้น ยังอิสรวีรา ที่พิมานของจอมเทพอิสริน เบื้องหน้าซุ้มประตูที่สูงสง่าอลังการ รุ่งเรืองไปด้วยเปลวแสงหลากสีสัน งดงามด้วยรัตนประกาย อันวิจิตรพรรณรายอยู่รอบด้าน มีนางอัปสรสวรรค์สองนาง ก้าวเข้ามาสุดกายแสดงคารวะ น้อมเชิญท่านผู้ทรงศีล องค์อิสริน รอคอยพวกท่านอยู่นานแล้ว นางอัปสรผู้หนึ่งกล่าว พร้อมแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวาน สิริบุญญาจงมีแด่ท่านเถิด เมธากล่าวอำนวยพร แล้วก้าวนำศิษย์ทั้งสองเข้าไป ภายในทิพิมาน มีนางอัปสรทั้งสองเดินตามหลัง ทั้งหมดผ่านเข้าไป อีกหลายห้องโถงกว้าง จนเข้ามาถึงท้องพระโรงกลาง อัปสรทั้งสองนางมิได้ติดตามเข้าไป เมธากับศิษย์ก้าวเข้ามายืนมองอยู่ เห็นร่างอธิราชเทพผู้เป็นใหญ่ สถิตนิ่งอยู่บนอาสนะแก้ว ที่สุดแสนงดงาม อิสรินค่อยลืมเนตรขึ้นมองดู ก่อนจะแย้มโอษฐ์ด้วยความยินดี ท่านเมธาจารย์ผู้ประเสริฐ สมเป็นผู้เลิศบริบูรณ์ ด้วยสิริสมาบัติอันประณีต แม้ถูกหยามหมิ่นเพียงใด ก็ไร้ริ้วรอยสั่นคลอน แห่งจิตารมณ์แม้น้อย อิสรินกล่าวชมเชย ในนามของผู้ทรงศีล ย่อมมิใช่ฐานะที่เรา จะขุ่นเคืองต่อผู้ใดเป็นธรรมดา จึงไม่สมควรรับคำสรรเสริญ จากองค์อธิเทพท่าน เมธาเอ่ยตอบเสียงอ่อนโยน อิสรินค่อยแย้มโอษฐ์ พร้อมวงพักสงบเย็น ก่อนจะสนทนากันต่อ เราในฐานะผู้นำ แห่งทวยเทพทั้งมวล ต้องขอแสดงความซาบซึ้ง ต่อความช่วยเหลือ ที่ชาวสัตยา มีความการุณต่อคนของเรา ที่เนินแห่งประจิมประเทศ ชายเขตแดนแห่ง สิตระคันธรมหาทวีปในครั้งนั้น อิสรินกล่าว เมธาพลันหัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองสบตา กับองค์อธิเทพอย่างไม่กลัวเกรง อิสริน เราท่านต่างล่วงรู้ ในความเป็นมาระหว่างกัน โปรดอย่าอ้อมค้อมอีกเลย การอันปรากฏที่ชายขอบ แห่งประจิมประเทศนั้น แท้จริงล้วนเป็นกลศึกของท่านทั้งสิ้น ปฐพีกว้างใหญ่ไพศาล พวกท่านไม่จำเป็นต้องลวงล่อ เหล่าภูตให้ไล่ล่ามาในชายเขต กำแพงเวทปกป้องของชาวเรา โดยเฉพาะในเพลาที่เหล่ามนุษย์ กำลังแตกตื่นเสียขวัญเช่นนั้น นอกเสียจากว่า ท่านต้องการให้พวกเขาเข้าใจว่า ความคุ้มครองของนิกายสัตยา มิใช่ที่พึ่งพิงอีกต่อไป ทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ ของวงสายมนุษย์ จึงไม่มีหนทางอื่น นอกจากหวนคืนมา เข้าร่วมกับเหล่าเทพ เมธาบอกเล่าความในไปตามตรง อิสรินยังคงวงพัก ที่แย้มยิ้มไม่แปรเปลี่ยน เมื่อชาวสัตยายังสามารถ ปกป้องคุ้มครองชาวมนุษย์ เราย่อมวางใจ การที่เรารบกวน เรียกท่านมาหารือครั้งนี้ หวังว่าท่านคงทราบ ความประสงค์ในใจเราอย่างกระจ่างแจ้ง และเราเชื่อว่า ท่านย่อมเห็นด้วยกับเรา ผู้เริ่มต้นต้องเป็นผู้หยุดยั้ง เรื่องราวทั้งหลายนี้ อิสรินบอกกล่าวต่อ เมธาพยักหน้ายอมรับคราหนึ่ง นั่นคือเหตุผลเดียว ที่เรารับคำเชิญของท่านในครั้งนี้ และยอมรับว่า ในข่ายยานสัมพันธ์แห่งเรา ก็มองไม่เห็นทางอื่นเช่นกัน และเชื่อว่า องค์ท่านคงจะมีดำริอยู่ในใจแล้ว เราชาวสัตยาจะเฝ้าดู และขอสงวนสิทธิ์ในกรรมวิถี ตามสมควรต่อไป เมธากล่าวตอบ แววตาเขาคืนกลับสู่ความสงบล้ำ แห่งสมาบัติอันแก่กล้า แววเนตรของอิสริน ก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสงบงัน ตกลงตามนี้ ขอเพียงพวกท่านเห็นชอบ เราและท่านล้วนมิต้องกระทำการใดๆ เพราะมีผู้ประสงค์ดุจเดียวกับพวกเรา รอกระทำอยู่เรียบร้อยแล้ว อิสรินเปรยขึ้น เมธาค่อยปลายตามายังศิษย์ทั้งสอง พวกเราขออำลา เมธาหันมากล่าว ทั้งสามแสดงคารวะ ตามธรรมเนียมของบรรพชิต แล้วหันกลับก้าวเดินจากไป ทันทีที่ก้าวพ้นซุ้มประตูทางเข้าออกมา ร่างของศิษย์อาจารย์ทั้งสาม ก็พลันสลายหายวับไปในทันใดนั้น